สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับนะวันนี้ก็ มาพบกับอาจารย์วันนี้สรุปเลขโค้งสุดท้ายแล้วทุกคน นะสรุปเลขโค้งสุดท้ายของเรางวดนี้จะเป็นยังไงเนาะก็เอาเป็นแนวทางโชคลาภสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับคนที่ชอบวัดดวงเสี่ยงดวงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขคือการเสี่ยงโชคงวดนี้ตรงกับวันพุธ ที่1กันยา จะมาเลขอะไรทุกคนเลขไหนจะมาเด่นเลขไหนจะมาดังวันนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายกันเลยอาจารย์ลงไปแล้ว2คลิปเนาะทุกคนที่ใครติดตามอาจารย์ก็จะได้เห็นนะครับเนาะว่าลงไปแล้ว2คลิปก็ติดตามหาดูเอานะทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงมีข่าวอัปเดตยังไงข่าวสารยังไงก็จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะพี่น้องที่มีโชคลาภนะครับเนาะได้ดูอาจารย์ผ่าน YouTube หรือผ่านช่องไหนช่องทางไหนที่เห็นอาจารย์ที่อาจารย์บอกโชคไปแล้วก็ได้โชคกับอาจารย์ ได้ก็ได้ ร่วมทำบุญกับอาจารย์มานะ ก็แล้วแต่บางคนก็ได้โชค มากโชคน้อยเนาะก็ มีน้ำใจนะแบ่งโชคลาภมานะตามจริงก็ไม่เป็นไรทุกคนนะให้ทุกคนได้แบบ มีเงินมีทองได้ซื้อข้าวปลาอาหารได้มีเงินมีทองนะ ตามที่ต่างๆถ้าได้โชคจริงๆนะจากอาจารย์อาจารย์ก็พยายามให้ได้โชคนี่แหละ เนาะได้ทุกอย่างปลดหนี้ปลดสินแล้วมีมั่งคั่งแล้วค่อยมาร่วมสร้างบุญกับอาจารย์ก็ได้หรืออยากจะไปต่อบุญก็ได้แต่ใครทำมาแล้วอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะเงินทุกบาทที่ได้มาก็เอามาบูรณะแล้วก็มาสร้างสถานที่นะเทวสถานของเรานี้ให้สวยสดงดงามนะเพื่อเป็น คู่บารมีคู่ศาสนานะคู่กับเทพเทวดาต่อไปนะวันนี้ก็มาเอาโชคลาภสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายทุกคนนะเดี๋ยวจะมาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายกันว่าเลขไหนจะมาเด่นเลขไหนจะมา เดี๋ยวขอดู วันที่ดีๆก่อนนะทุกคนเนาะเพื่อความชัวร์นะ เดี๋ยวจะสรุปให้น้อยที่สุดเนาะทุกคนเนาะเอาตามแนวเนาะเอาตามแนวตรงกับวันพุธทุกคน ตรงกับวันพุธที่1แรม9ค่ำเดือน9แรม9ค่ำเดือน9มันจะมีเบิ้ลไหมเนี่ย มันจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะทุกคนนะ ต้องมาคำนวณกันแล้ว คำนวณกันแล้วว่าจะมาเลขอะไร แบบไหนยังไงนะ ขอดูชัดเจน นะมาสรุปแนวทางกันเลย นะสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายทุกคน เดี๋ยวดึงออกมาดึงเลข2ตัวก่อน นะเดี๋ยวแต่มาพูดตัวเด่นใช่ไหมเอาตัวเด่นก่อนไหมตัวเด่นแต่ละหลักไหมเอาตัวเด่นแต่ละหลักใช่ไหมนะถ้าตัวเด่นแต่ละหลักเนาะใครชอบหลักไหนลองเอาไปนะถ้าหลักศูนย์เด่นสุดในหลักศูนย์เด่นสุดในหลักศูนย์คือนะเด่นสุดในหลักศูนย์คือ08ทุกคน นะเด่นสุดในหลักศูนย์นะคือ08เด่นสุดในหลัก1นะคือ19นะ19เด่นสุดนะเอ้ยหลักหนึ่งนี่มันมีถูกแล้วนะคือ19แล้วก็เด่นสุดในหลัก2เด่นสุดในหลัก2ก็คือนะ28นะเด่นสุดในหลัก3นะก็คือ นะเด่นสุดในหลัก3นี่คือ36นะเด่นสุดในหลัก4ก็คือนะ เด่นสุดในหลัก4นี่จะเป็น43นะครับนะเด่นสุดในหลัก5นะเด่นสุดในหลัก5คือ56 59มี2ตัวนะเด่นหลัก5เพราะว่ากำลังเลข5เนี่ยมาแรงมากในวันพุธนะแล้วก็เด่นสุดในหลัก6นะก็คือ68นะ68แล้วก็62เด่นสุดในหลัก7นะก็คือนะ75นะแล้วก็75ก็เด่นมันมีเด่นสุด75นี่แหละนะ75แล้วก็ เด่นสุดในหลัก8นะก็คือ81กับ89แต่มันน่าจะอั้นอีก89นี่อั้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงบัดนี้ก็ยังอั้นแต่ยังไม่ออกนะ ถ้ามาเด่นหลัก9ก็จะเป็นเด่นหลัก9นี่จะเป็น91แล้วก็99ทุกคนนะอันนี้เด่นหลักนะเด่นหลัก9นะเพราะฉะนั้นอันนี้เด่นแต่ละหลักใครชอบแต่ละหลักก็ไปเน้นตัวนั้นๆก็ได้ที่อาจารย์แนะนำไปเนาะแต่มาสรุปแนวทางเด่นสุดดีกว่า แนวทางเด่นสุดสรุปออกมา4ตัว5ตัวนะเลข2ตัวนะเลข2ตัวสรุปออกมานะมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันมาตัวเดิมด้วยนะทุกคนนะ25นะทุกคนนะแต่25อาจารย์ไม่เขียนลงนะทุกคนนะเพราะมันเป็นเลขที่ออกมาแล้วแต่25เนี่ยมาเด่นมากมาเด่นเหมือนกันนะ25เนี่ยมาเด่นมากทุกคนก็เอาเป็นตัวกันเนาะตัวกันของอาจารย์ในงวดนี้คือ25ตัวกันนะ ตัวกันจะมี24 25ทุกคน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น นี่ทุกคน นี่นะอันนี้แนวเลข2ตัว เลข2ตัวคือ80 82 77 42 99ทุกคนอันนี้คือตัวเด่นนะ ตัวเด่นนะ นี่ทุกคนจับดูนะตัวกัน18ทุกคนก็ชอบนะทุกคนนะเพราะว่าตามกำลังสถิติวันเนี่ย18จะมาเด่นมากทุกคน เป็นตัวกันก็ได้ นะแต่ใครชอบก็ซื้อไว้นะอันนี้นะทุกคนเห็นไหม นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยอันนี้นะแต่ถ้าเด่นสุดใช่ไหมเด่นสุดในหลักนี้ใช่ไหม ก็จะมี80นะ77 99ทำไมชอบเบิ้ลจังเลยทุกคนงวดนี้นะ เพราะว่าตามดวงเลขเนี่ยมันจะมาเบิ้ลบ่อยมากนะเบิ้ลมาเบิ้ลมาหาอะไรเงี้ยถ้าเป็นเลขออกวันพุธแล้วก็ในเดือนนี้นะ นี่นะทุกคนนะเลข3ตัว เลข3ตัวจะเป็น เลข3ตัวจะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง จะเป็น อีกตัวหนึ่ง จะเป็นเลขนี้นะ คำนวณออกมายากจังเลยทุกคน คำนวณออกมายากมากเลย นี่ นะ นี่นะ19มันไม่รู้ว่าจะอั้นไหมทุกคนนะ19นะ19ไม่รู้ว่าจะอั้นไหม ก็ลองเสี่ยงโชค19ไว้ด้วยก็ได้ติดไว้ปลายนวม180 577 982 9 เอ้ย491เด่นทุกตัวเลย3ตัวนี้ซื้อไว้ทุกตัวเลยทุกคนถ้ามันมานะ3ตัวซื้อไว้ทุกตัวก็ได้เสี่ยงโชคไว้ทุกตัวนะแนวทาง นะ4ชุดนี้นะเด่นสุดใช่ไหม เด่นสุดก็ตัวนี้นะ180 180 77 491ก็มามันเด่น4ตัวเลย <laughs> เด่น4ตัวเลยนะแต่เดี๋ยวค่อยไปฟันเม็ดเดียวก็ได้แต่อันนี้เด่นสุด4ตัวนี้อ่ะดูไว้ นะ ทีนี้เด่นสุดๆเลยล่ะ เด่นสุดๆเลย ฟันเม็ดเม็ดเดียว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  ฟันเม็ดเดียวเดียวมี ฟันเม็ดเดียวไปเลยทุกคนนี่เอา นี่ฟันเม็ดเดียวเน้นๆไปเลย180กับ77นะก็ซื้อบนซื้อล่างไว้ก็แล้วแต่ทุกคน18ก็อย่าลืมไปตัดกันด้วยทุกคนจะ18ก็ได้19ก็ได้นะเสี่ยงไว้หน่อยมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าตัวนี้ก็เนี้ย เนี่ย มันอาจจะเป็น180หรือ181ก็ได้ทุกคนนะ181ก็ได้เพราะว่า0แทน1นะถ้าคิดไปตัวนั้นนะ180 181อ่ะแล้วก็77นะอ่ะเนี่ยเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคทุกคนให้โชคลาภร่ำรวยมีโชคลาภกันทุกคนในงวดวันที่1กันยายนรวยรวยสวัสดีครับ